สวัสดีทุกคนและขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vazup กันอีกครั้งนึงนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมีโอกาสได้ดูหนังที่มีชื่อว่า Jennifer's Body กันมากอยู่พอสมควรเลย แต่ถ้ายังนี่ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีเลยครับ ที่พวกเราจะพาทุกคนสู่ Devil Castle ในมินนิโซตาครับ เมืองแห่งนี้นะครับดูภายนอกเป็นเหมือนกับเมืองทั่วไปเลย เงียบสงบ ผู้คนต่างรู้จักกันดีทว่าเมืองนี้กลับมีตำนานที่น่าขนหัวลุกซุกซ่อนเอาไว้อยู่ครับ นั่นก็คือน้ำตกที่ชื่อเดียวกับเมืองเลยครับ ที่มันนั้นจะมีหลุมดำลึกลับที่ไม่มีใครเคยไปเจอจุดสิ้นสุดของมันเลย มีนักวิทยาศาสตร์มากมายครับ เคยทดลองหย่อนของต่างๆลงไปไม่ว่าจะเป็นลูกบอลหรืออะไรก็ตามครับ แต่ก็ไม่มีใครได้เจออะไรโผล่กลับมาอีกเลย มันเปรียบเสมือนกับประตูสู่อเวจีที่อ้าปากรออยู่กลางเมืองอยู่ตลอดเวลาครับ และนี่แหละครับ คือฉากหลังของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะเล่ากันในวันนี้ เรื่องราวของผู้หญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังจะตกลงไปในหลุมดำแห่งนั้น ทั้งร่างกายและวิญญาณ ในเมือง Devil Castle แห่งนี้นะครับ มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งที่เปรียบประหนึ่งกับราชินีแห่งนั้น เธอมีชื่อว่าเจนนิเฟอร์ เช็ค เธอไม่ใช่แค่สาวธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่เธอคือจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารแห่งนั้น เธอคือเชียร์ลีดเดอร์และกัปตันทีม Color Guard ที่สวยที่สุด มีเสน่ห์ที่สุด และเป็นที่หมายปองที่สุด ทุกย่างก้าวของเธอเปรียบดังฉลามที่แหวกว่ายอยู่ในน่านน้ำที่ชุกโชนไปด้วยเลือดเธอทั้งสวยและแรงดึงดูดของเธอเขย่าหัวใจของผู้ที่ได้พบเห็นมากมาย เรียกได้เลยว่าเธอสามารถครอบครองหัวใจของทุกๆคนที่อยู่รอบข้างเธอได้อย่างราบคาบ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมชั้น หรือแม้กระทั่งอาจารย์ ทุกคนต่างก็กลายเป็นของเล่นของเธอไปเลย แต่ทุกคนก็ยอมเป็นของเล่นของเธอแต่โดยดี เพราะว่าเธอคือเจนนิเฟอร์ เช็ค queen ผู้ไม่มีใครโค่นลงได้แต่ราชินีทุกองค์ก็ต้องมีคนสนิทอยู่เสมอครับ และคนสนิทของเธอก็คือแอนนิต้า นิดดี้ เลสนิกี้ นิดดี้คือขั้วตรงข้ามของเจนนิเฟอร์ทุกๆอย่างครับ เธอเป็นเด็กเรียน ใสซื่อ ใส่แว่น ขี้อาย ไม่มีความมั่นใจอะไรตัวเองเลย และดูเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเลยครับที่จะคู่ควรกับ queen อย่างเจนนิเฟอร์ แต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นี่สิ อย่างลากลึกมาตั้งแต่จำความได้เลยครับ พวกเขาเรียกมันว่า Sandbox Love หรือรักในสนามเด็กเล่น ที่มันไม่มีวันตาย มันเป็นมิตรภาพที่เหนียวแน่นจนน่าประหลาดใจครับ และเป็นพิษอย่างร้ายกาจในเวลาเดียวกันด้วย เจนนิเฟอร์มักจะเป็นฝ่ายควบคุมนิดดี้อยู่ตลอดเวลา แต่นิดดี้เองก็ยอมครับ เพราะว่ารู้สึกหลงใหลในตัวเพื่อนของเธอ แต่ลึกๆลงไปแล้วนั้น ความสัมพันธ์ของพวกเธอนี่สิ มันซับซ้อนเกินกว่าคำว่าเพื่อนสนิทซะอีก มันเหมือนกับความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกัน มีความหึงหวงและก็แรงดึงดูดบางอย่างที่ซ่อนเร้นเอาไว้อยู่ จนเพื่อนร่วมชั้นบางคนนะครับก็จะเรียกพวกเธอว่าเป็นเลสบี้หรือว่าเกย์คำพูดของเจนนิเฟอร์ที่มีต่อนิดดี้อย่างเช่นคำว่าใส่ชุดน่ารักน่ารักมานะพร้อมกับสายตาที่ยั่วยวนหรือว่าบางทีแล้วการเล่นกันแบบนี้นี่แหละครับอาจจะเป็นสัญญาณที่บอกว่านี่คือความสัมพันธ์ที่สำคัญมากที่สุดและอันตรายที่สุดในชีวิตของทั้งสองคน สิ่งที่น่ากลัวเกี่ยวกับเจนนิเฟอร์อาจจะไม่ใช่ปีศาจที่กำลังจะสิงสู่เธออยู่ก็ได้แต่อาจจะเป็นปีศาจที่อยู่ในตัวของเธอตั้งแต่แรกอยู่แล้วการครอบงำของซาตานไม่ได้สร้างสัตว์ประหลาดตัวใหม่ขึ้นมามันแค่ปลดปล่อยและขยายความโหดร้ายที่เจนนิเฟอร์มีอยู่ตั้งแต่แรกให้มันรุนแรงมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกธรรมชาติของเจนนิเฟอร์มันก็คล้ายๆกับแวมไพร์ทางอารมณ์นั่นแหละครับคอยสูบกินความมั่นใจและความภักดีของนิดดี้เป็นอาหารอยู่แล้วและแค่รอวันที่จะได้ลิ้มรสเลือดเนื้อจริงๆเท่านั้นเองโศกนาฏกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงของหน้ามือเป็นหลังมือแต่มันคือการวิวัฒนาการของร่างที่สมบูรณ์แบบของปีศาจที่ซ่อนอยู่ในตัวของเด็กสาวที่มีชื่อว่าเจนนิเฟอร์ เช็คตั้งหากครับและมันก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ในคืนหนึ่งที่เจนนิเฟอร์ตัดสินใจลากนิดดี้มาดูคอนเสิร์ตที่เมโลดี้เลนบาร์สุดโทรมเพียงแห่งเดียวของเมืองแน่นอนครับว่านิดดี้เองก็มีนัดกับแฟนหนุ่มของเธอแต่เมื่อควีนสั่งเธอก็ต้องทำตามควีนสิครับนิดดี้ทำได้แค่ยอมแล้วก็ทิ้งแฟนของตัวเองมาตามแต่โดยดีเลยและนี่คืออีกหนึ่งสิ่งครับที่เห็นได้ชัดว่าเจนนิเฟอร์เนี่ยสามารถควบคุมนิดดี้ได้วงดนตรีที่มาเล่นในวันนั้นมีชื่อว่า Low Shoulder ครับวงดนตรีร็อกอินดี้ no name ในเมืองสำหรับเด็กสาวในเมืองเล็กๆอย่าง Devil Kettle นั้นพวกเขาก็เปรียบเสมือนกับตัวแทนของเมืองนี่แหละครับทั้ง cool อันตรายและก็มีเสน่ห์โดยเฉพาะกับนิโคไลวูฟครับนักร้องนำเลยที่มีแรงดึงดูดเป็นพิเศษสำหรับเจนนิเฟอร์และเมื่อวง Low Shoulder ได้มาเล่นนะครับมันก็มีบางอย่างที่แปลกประหลาดขึ้นครับเพลงของพวกเขากลับมีมนต์สะกดบางอย่างดึงดูดเจนนิเฟอร์ให้ตกอยู่ในภวังค์และแล้วหายนะก็บังเกิดขึ้นครับ ไฟลุกไหม้ในบาร์แต่ท่ามกลางความโกลาหลและเสียงกรีดร้องของผู้คน สมาชิก Low Shoulder เองกลับยืนนิ่งสงบอย่างน่าขนหัวลุกราวกับว่าพวกเขาเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เจนนิเฟอร์กับนิดดี้หนีตายออกมาทางหน้าต่างครับแต่ช่วงเวลาตัดสินชะตากรรมก็มาถึงเมื่อนิโคลาและเพื่อนร่วมวงของเขานั้นปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับรถตู้เจนนิเฟอร์ที่ยังอยู่ในอาการช็อกก็ถูกล่อลวงขึ้นรถตู้อย่างหน้าตาเฉยครับแม้ว่านิดดี้เองจะร้องตะโกนห้ามสุดเสียงแล้วก็ตามแต่วินาทีนั้นเองนิดดี้ไม่รู้เลยครับว่าเธอกำลังจะสูญเสียเพื่อนรักของเธอไปตลอดกาล ความชั่วร้ายของ Low Shoulder นั้นแตกต่างจากปีศาจที่กำลังจะถือกำเนิดขึ้นมาครับ มันไม่ใช่ความชั่วร้ายที่เกิดจากสัญชาตญาณหรือบาดแผลทางจิตใจ แต่มันเกิดจากความโลภและความทะเยอทะยานที่มืดบอดล้วนๆเลยครับ พวกเขาแสวงหาผลประโยชน์จากโศกนาฏกรรม เหตุผลที่พวกเขาทำเรื่องทั้งหมดนี้ขึ้นมาก็เพื่อชื่อเสียงเท่านั้นครับ พวกเขาเป็นแค่วงอินดี้ที่อยากดังทั่วไป และไฟไหม้ที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่ฉากที่พวกเขาสร้างขึ้นเพื่อล่อเหยื่อออกมา และที่เลวร้ายที่สุดกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์ทั้งหมด พวกเขาก็จะสร้างชื่อเสียงของตัวเองในฐานะฮีโร่ผู้รอดชีวิต และออกซิงเกิลเพื่อไว้อาลัยกับเหยื่อพวกนั้น ราวกับว่าพวกเขาเป็นพวกอีแร้งที่คอยจิกกินซากศพจากโศกนาฏกรรม ลองจินตนาการดูว่าตัวเองเป็นเจนนิเฟอร์ในตอนนั้นสิครับ เธออยู่บนรถตู้กับชายแปลกหน้า บรรยากาศที่ดูเท่ๆที่น่าตื่นเต้นกลับกลายเป็นว่ามันน่าหวาดผวา เมื่อบนรถที่เธออยู่นั้น มันกลับเต็มไปด้วยหนังสือไสยศาสตร์ ท่าทีของผู้ชายที่มันดูคูลเท่ๆ มันกลายเป็นว่าพวกเขาเริ่มน่ากลัว นิโคลายพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาว่าพระเจ้าฉันเกลียดผู้หญิงจริงๆ พวกเขาพาเจนนิเฟอร์มาเพื่อบูชายัญครับ พวกเขาพูดคุยและร้องเพลงพร้อมกับปล่อยมุกในขณะที่กำลังจะฆ่าเด็กสาวที่หวาดกลัวจนตัวสั่น คำพูดของนิโคลายแม้จะเป็นคำพูดที่เฉยๆ แต่เป็นคำพูดที่น่ากลัวมากๆ อย่างคำว่าชำแหละและก็รีดเลือดของเธอออกมา ทั้งหมดทั้งมวลครับ มันคือเสียงของความโหดร้ายและเลือดเย็น พวกเขาใช้มีดแทงเธอซ้ำแล้วซ้ำอีก และพร้อมกับกระทำชำเราเธอ ข่มขืนเธออย่างไร้ความปราณี ทว่าครับวง Low Shoulder กลับทำพลาดครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด พวกเขามีความเชื่อว่าเจนนิเฟอร์คือหญิงสาวพรหมจรรย์ คือเครื่องสังเวยอันคู่ควรแก่ซาตาน ด้วยความเชื่อโง่ๆของพวกเขาที่มองว่าผู้หญิงที่ชอบโชว์ ส่วนใหญ่แล้วไม่เคยหรอก พวกเขาเหล่านี้นี่แหละคือผู้หญิงที่บริสุทธิ์ และนี่แหละครับ คือจุดพลิกผันของเรื่องราวทั้งหมดครับ เพราะว่าเจนนิเฟอร์ไม่ใช่สาวพรหมจรรย์ พิธีกรรมนั่นจึงเป็นข้อผิดพลาดอย่างมหันต์เลยครับแทนที่ดวงวิญญาณของเธอจะถูกส่งเป็นเครื่องบรรณาการให้แก่ซาตาน มันกลับกลายเป็นการเปิดประตูให้กับปีศาจจากขุมนรกกลับมาสิงสู่ในร่างของเธอ และปีศาจที่ว่านั้นคือซัคคิวบัส ปีศาจดูดกลืนวิญญาณ หลังจากพิธีกรรม เจนนิเฟอร์ปรากฏตัวขึ้นมาในครัวของนีดี สภาพของเธอตอนนั้นน่าสยดสยองมาก เนื้อตัวเปื้อนไปด้วยเลือด ท่าทางการเคลื่อนไหวดูผิดธรรมชาติ เธอพยายามจะกินไก่โดยท่าทีที่เหมือนกับสัตว์ป่า ก่อนที่เธอนั้นจะอาเจียนออกมาเป็นของเหลวสีดำข้น เธอกลายเป็นซัคคิวบัสที่ต้องกินเนื้อมนุษย์ โดยเฉพาะเนื้อของเด็กผู้ชาย เพื่อที่เธอนั้นจะต้องรักษาสภาพร่างกาย ความแข็งแกร่ง และที่สำคัญที่สุดก็คือความสวยของเธอ เมื่อเธอได้กินจนอิ่ม เธอจะกลายเป็นสาวสวยสะพรั่งมากกว่าเดิม และพร้อมพลังที่เหนือมนุษย์ ทั้งพละกำลังมหาศาล ความเร็ว และการรักษาตัวเองอย่างไม่น่าเชื่อ เธอสามารถลอยตัวได้กลางอากาศ มีกรงเล็บ เธอยังลองที่จะใช้ไฟแช็กลนไปที่ลิ้นของเธอครับ จนมันไหม้ และภายในพริบตาเดียวมันก็หายฮะ แต่ถ้าเธอนั้นไม่ได้กินอะไรเลยเป็นเวลานาน อาจจะประมาณสัก1เดือน ร่างกายของเธอก็จะโทรม อ่อนแอ ป่วย ใบหน้าซีดเซียว ผิวหนังเริ่มเป็นผื่น ผมก็เริ่มร่วง มันคือภาพเสียดสีที่น่าสยดสยองของแรงกดดันที่สังคมมีต่อผู้หญิงครับ มันจะเหมือนกับว่าผู้หญิงหลายๆคนชอบพยายามที่จะรักษาความสวยงามของตัวเองเอาไว้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นแล้วเจนนิเฟอร์ก็เลยพยายามหาเหยื่อของเธอมาตลอดครับ กินเพื่อนร่วมโรงเรียนเพื่อที่จะแลกกับความสดใสของเธออีกครั้งหนึ่ง จนวันหนึ่งครับหลังจากที่เธอเนี่ยกินเพื่อนร่วมโรงเรียนของเธอ เธอปรากฏตัวบนบ้านของนิดดี้อีกครั้งหนึ่ง และเธอก็จูบนิดดี้ จูบนั้นเต็มไปด้วยความหมายมากมายครับ ทั้งความต้องการ อารมณ์ ความสับสน นิดดี้เองก็จูบเธอกลับครับ แต่ก็ไม่นานหรอกครับ แล้วก็ผลักเธอออกมา ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเจนนิเฟอร์เองก็มีอิทธิพลกับนิดดี้อยู่พอสมควรครับ ก่อนที่เจนนิเฟอร์นั้นจะยอมเปิดปากเล่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นกับเธอ ทั้งความโหดเหี้ยมที่เธอได้รับให้กับนิดดี้ได้ฟัง แน่นอนครับว่าหลังจากนั้นมานิดดี้ก็ช็อกอยู่พอสมควรเลยครับ แต่เรื่องราวก็มาถึงจุดแตกหักครับ เมื่อเหยื่อรายล่าสุดของเธอนั้น คือคนที่นิดดี้เองรักเป็นอย่างมาก นั่นก็คือแฟนหนุ่มของนิดดี้เองครับ ตัวของเธอนั้นก็ได้จูบและล่อลวงเขามา แน่นอนครับว่าผู้ชายคนนั้นก็เคลิ้มตามอยู่พอสมควรเลยครับ และแน่แหละครับ การเผชิญหน้าในครั้งนี้ของนิดดี้และก็ตัวของเจนนิเฟอร์เอง มันคือจุดแตกหักของความสัมพันธ์ของเธอทั้งหมดครับ การต่อสู้ในครั้งนั้นครับ ถึงแม้ว่ามันจะเจ็บปวด แต่มันก็จบลงที่การตายของชิปในอ้อมแขนของนิดดี้ ส่วนเจนนิเฟอร์เองก็จากไป แม้ว่าจะบาดเจ็บมากแค่ไหนก็ตาม วินาทีนั้นเองครับ ความเศร้าโศกและความเสียใจที่นิดดี้ได้รับมันแปลเปลี่ยนเป็นความแค้นอันเยือกเย็น เธอไม่ได้พยายามจะช่วยเพื่อนเธอจากการสิงสู่ของปีศาจอีกต่อไป แต่เป้าหมายต่อไปของเธอก็คือการทำลายอสุรกายตัวนั้นให้สิ้นซากซะ รวมไปถึงเพื่อนของเธอด้วย นิดดี้บุกเข้าไปที่ห้องของเจนนิเฟอร์เพื่อเผชิญหน้าเธออีกครั้งหนึ่ง และนิดดี้ก็กระชากสร้อยคอที่เป็นเครื่องหมายของ BFF หรือว่า Best Friend Forever ออกจากคอของเจนนิเฟอร์ ซึ่งการกระทำในครั้งนั้นครับ มันเปรียบเสมือนกับเป็นการตัดขาดความสัมพันธ์ของพวกเธออย่างสิ้นเชิง และนั่นคือการทำลายเจนนิเฟอร์อย่างแท้จริงครับ เพราะต่อให้เธอจะคอยกินคนรอบข้างของนิดดี้หรือว่าเธอจะมีคำพูดที่ร้ายกาจกับนิดดี้ตลอดเวลาเธอทำอะไรกับนิดดี้มาตลอด แต่จริงๆแล้วเธอรักนิดดี้ในฐานะเพื่อนมากๆครับ นิดดี้คือเพื่อนที่ดีที่สุด คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเจนนิเฟอร์ เธอไม่สามารถต่อสู้ได้อีกต่อไปครับ หากว่าเพื่อนเธอ มองว่าเธอเป็นอสูรกายที่แท้จริง เธอยอมตายครับด้วยน้ำมือของนิดดี้และใช่ครับ เธอก็ตายลงด้วยน้ำมือของนิดดี้จริงๆ เธอหยุดต่อสู้พร้อมกับหัวใจที่แหลกสลายครับ และยอมรับชะตากรรมของตัวเอง นิดดี้จึงใช้คัตเตอร์ครับแทงเข้าไปที่หัวใจของเจนนิเฟอร์เพื่อจบชีวิตของเธอ แต่ทว่าครับในเวลานั้นเอง แม่ของเจนนิเฟอร์ก็เดินเข้ามาเห็นพอดี และนั่นจึงทำให้นิดดี้กลายเป็นฆาตกรในสายตาของเธอในทันที แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นครับ ในการต่อสู้ในครั้งนั้นมันก็มีรอยกัดที่เจนนิเฟอร์กัดไปที่ตัวของนิดดี้ด้วยเช่นกัน ทว่าครับมันได้ถ่ายทอดพลังปีศาจบางส่วนมาในตัวของเธอ ทั้งพละกำลังมหาศาล และก็การลอยตัว นิดดี้เองหลังจากที่เธอฆ่าเจนนิเฟอร์ เธอก็ถูกส่งไปที่สถานบำบัดทางจิตครับ และเธอก็เปลี่ยนไปครับ จากสาวที่ขี้อายกลายเป็นนักโทษที่สุดโหดที่ไม่มีใครกล้าที่จะมาลองดีกับเธอ เธอได้รับฉายาว่าเป็นคีเกอร์ และเธอก็กลายเป็นผู้สืบทอดเจตนารมณ์ความโกรธแค้นของเจนนิเฟอร์ สุดท้ายเลยครับ เรื่องราวมันก็จบลงเมื่อนิดดี้ได้หนีออกจากสถานบำบัด เธอออกไปไล่ล่าสมาชิกวงโลโชเดอร์ สังหารพวกเขาอย่างโหดเหี้ยม และนี่คือการล้างแค้นของเจนนิเฟอร์ที่สมบูรณ์แบบในฝีมือของคนเพียงคนเดียวที่เธอรักอย่างแท้จริง นี่คือเรื่องราวของเจนนิเฟอร์บอดี้ที่แน่นอนครับว่าสำหรับใครยังไม่ดูนะครับ ต้องไปดูเลยฮะ แค่ความเซ็กซี่ของเมแกน ฟ็อกซ์คนเดียวก็เหลือล้นแล้วฮะ เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ แนะนำว่าไปดูเลยสำหรับใครที่ไปดูมาแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบเรื่องนี้หรือเปล่ามาคอมเมนต์กันว่าชอบยังไง ตอนไหนมากที่สุด มาแชร์กันหน่อยนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้เลยนะครับ ผมหวังเป็นอย่างมากเลยนะ ว่าเพื่อนๆชอบกันนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ